มุยก้าขอ quest หน่อย มี quest ไหมโอ้มาแล้วความกระตุก ความกระตุกความ lag กูมาละ
戻ってきたぞ。
พอเรากลับมาละ
カチーナの古名も見つけたぜ。
เราเจอนามโบราณของคาชิน่าด้วย กี้เกิดอะไรขึ้นลานประลองเพลิงศักดิ์สิทธิ์เหรอ
詳しく話すとなると少々複雑だ。
เมื่อกี้เหรอ เรื่องนี้เหรอ
かいつまんで説明しよう。
ถ้าจะให้อธิบายค่อนข้างจะซับซ้อนนะ ฉันจะสรุปให้ฟังง่ายๆกันแล้วกัน พวกคุณได้รู้เรื่องการต่อสู้ระหว่างเทพไฟกับกัปตันจากปากของเธอ
またファデュイか。
ฟาทุยอีกแล้วเหรอ
どこに行ってもあいつらってちょっかいをかけてくるよな。
โอ้สร้างเรื่องทุกที่เลยเว้ยเฮ้ย
エンジン様が力を失った。
ท่านเทพแห่งไฟสูญเสียพลังไปแล้วอะ
もしそれをファドゥイが知ったら、その隙をついて攻めてこないでしょうか。
ถ้าพวกฟาทุยรู้เรื่องนี้พวกเขาจะไม่ฉวยโอกาสบุกมาโจมตีเหรอ
だからこれは我々だけの秘密だ。
เพราะงั้นนี่เป็นความลับเล็กๆระหว่างพวกเรานะ
決して口外しないように。
อย่าไปบอกใครเชียว
でないと私は窮地に立たされる。
ไม่งั้นฉันจะเดือดร้อนเอานะ
君たちを安心させてあげたいのは山々だが、
ถึงฉันจะอยากให้พวกเธอสบายใจ
様々な勢力に追われている今、
แต่สถานการณ์ตอนนี้ที่ถูกไล่บี้จากทุกด้าน
とても心を休められるような状況ではない。
มันดูไม่เหมือนสถานการณ์ที่จะสบายใจได้เลย
面倒事は私に任せ、
และที่ซับซ้อนปล่อยเป็น
君たちはやるべきことに専念すればいい。
หน้าที่ของฉันเอง พวกเธอโฟกัสกับเรื่องที่ตัวเองอยากทำก็พอ
エンジン様を支えて
ฉันจะช่วยทุกคนแทนท่านเทพแห่งไฟเอง
私も力を貸すぞ。
แม้ว่าความสามารถของฉันจะมีจำกัดก็เถอะนะ
大した力はないけど。
<laughs> 謙遜しすぎだ、イアンサ。豊穣の国の誇りである君の実力は誰もが知っている。
ถ่อมตัวเกินไปแล้วนะเอียนซาน ความสามารถของเธอน่ะเป็นที่รู้กันดี และเธอเป็นความภาคภูมิใจที่แท้จริงของผองสรรพสิ่งนะ
その、
จะพูดยังไงดีอะ
ごめんなさい。みんな心配事をたくさん抱えてるのに、
ฉันรู้สึกผิดนิดหน่อยนะ ทุกคนมีเรื่องให้ห่วงตั้งมากมายอะ
私は感情に任せてばかりで。
แต่ว่าฉันกลับสนใจแค่ความรู้สึกของตัวเอง
謝る必要はない。
ไม่เห็นต้องขอโทษเลย
誰にでも感情はあるし、
ทุกคนต่างก็มีความรู้สึกกันทั้งนั้นน่ะ
私も例外ではない。
ฉันเองก็ไม่ต่างกันหรอก
君の気持ちはよくわかる。
ฉันเข้าใจความรู้สึกแบบนั้นดี
カチーナの古名を見つけたのなら、早速探しに行くとしよう。
ในเมื่อเราเจอนามโบราณของคาชิน่าแล้วงั้นก็รีบไปตามหาเขากันเถอะ
さあ、ついてきてくれ。
แมปนั้นแหละเป็นแมปเดียวที่ทำให้เครื่องกูกระตุกได้ขนาดนี้ อ๋อ ฟอนเทนอีกที่หนึ่ง ไฟกับน้ำ particle แม่งบานเลย
ここは。
ที่ไหนกันเนี่ย
お、あれってアテアのお守りじゃないか。
นั่นเครื่องรางอาเตียไม่ใช่เหรอ
よく気づいたな。
สายตาดีใช้ได้
ここは私が様々な記念品を保管している場所だ。
ใช่ละ นี่คือสถานที่ที่ฉันเอาไว้ใช้เก็บของระลึก ของที่ระลึกต่างๆนะ
実際に見るのは初めてです。
ฉันเพิ่งเห็นนี่เป็นครั้งแรกเลยอะ
こんなにたくさんあるなんて。
เยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
すべての部族の者が揃っていますね。
เหมือนจะมีของทุกเผ่าเลยอะ
集めるのにさぞ苦労されたことでしょう。
กว่าจะรวบรวมได้น่าจะใช้ความพยายามไม่น้อยเลยนะนี่
趣味のようなものだ。ナタでは誰もが英雄の物語を聞きながら大人になるからな。
พวกเธอคิด ซะว่าเป็นงานอดิเรกของฉันก็ได้นะ ชาวนาร์แลนด์ทุกคนต่างก็เติบโต มากับเรื่องราวของผู้กล้ากันทั้งนั้นน่ะ
物は記録を残すのに優れた媒体だ。
สิ่งของมันเป็นตัวแทนความทรงจำได้ดีกว่านะ
人の脳よりよほど頼りになる。
และน่าเชื่อถือกว่าสมองของเราเยอะเลย
私はこれから儀式の準備をしなければならない。
ฉันยังต้องเตรียมพิธีอีกหน่อย
準備が整うまで
พวกเธอเดินเล่นรอบๆไปก่อนก็ได้นะถือซะว่าฆ่าเวลา
自由に見学していてくれ。もし興味をそそられる品があれば、
ถ้าพวกเธออยากรู้ที่มาของสิ่งของชิ้นไหนฉันจะเล่าให้พวกเธอฟัง
その歴史を聞かせてあげよう。
遠慮なく見学させてもらうぜ。
งั้นเราไม่เกรงใจแล้วนะ ปีนเข้าทั่วเลย
これはアテアのお守りだな。
นี่เครื่องรางของอาเซีย
君たちも知っての通り、
พวกเธอน่าจะรู้ที่มาของมันดีนี่เป็นของที่อาเตียพกติดตัวตลอดชีวิตเลยนะ
このお守りはアテアの人生と共に歩み、戦場で幸運をもたらしてきたものだ。
และนำโชคดีมากมายในการต่อสู้ไหมเธอ ไปตกปลา
釣り竿まであるぞ。これはきっと流線の衆のだろ。
นี่เป็นของเผ่าวาลีแค่ดูก็รู้
ああ、その釣り具一式は
มันเป็นอุปกรณ์ตกปลาทั้งชุดอะ
マタバルという伝説の漁師から預かったものだ。
เป็นของนักตกปลาในตำนานที่ชื่อว่ามาตาวารุ
彼とは酒場で知り合ってな、
ฉันกับเขารู้จักกันที่ร้านเหล้าอ่ะ
巨大な魚を追うために
เขาบอกฉันว่าเขากำลังไล่ล่าเงาปลาขนาดยักษ์
緻密な計画を立てていると言っていた。
และได้วางแผนการอย่างรอบคอบเพื่อการนี้โดยเฉพาะ
当時、私はその目に戦意と渇望を見た。
ฉันมองเห็นจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้และความกระหายในแววตาของเขา
彼にとって
สำหรับฉันแล้วเนี่ยมหาสมุทรคือสนามรบที่เดิมพันด้วยเกียรติยศของเขาเลย
海は名誉をかけた戦場だったのだろう。
それで、そいつの計画は成功したのか？
และสุดท้ายสำเร็จไหม
再び会った時、
ครั้งต่อมาที่ฉันได้เจอเขาก็มีแต่บาดแผลเต็มตัวไปหมด
彼はひどい怪我を負っていた。その魚が
แล้วเขา
アビスに侵食されていたんだ。
ก็ถูกอบิสกัดก่อนเพราะปลาตัวนั้น
獲物を仕留めはしたものの、
เขาฆ่าปลาตัวนั้นได้แต่เขาเองก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส
重傷を負ってしまい、彼は二度と海に出られなくなった。
จนไม่สามารถออกทะเลได้อีกต่อไป
マタバルに聞かれたことがある。
เขาถามฉันว่าท่านเทพแห่งไฟ
エンジン様、
ชาวประมงที่ไม่สามารถนำของที่จับได้ในทะเลกลับมาได้เนี่ย
取った魚を持ち帰れなかった漁師は戦いに勝ったと言えるでしょうか、
จะถือว่าชนะหรือแพ้กันแน่
と。
ชาวประมงที่ไม่สามารถนำของที่จับได้ในทะเลกลับมาเนี่ย
勝ったとオイラは思うぞ。
ฉันคิดว่าจะต้องชนะแน่ๆ
私もだ。
ฉันก็คิดแบบนั้นน่ะ
彼のその経験にこそ
ประสบการณ์ที่ว่านี้มีค่ามากกว่าของรางวัลจากการต่อสู้สิ
戦利品をも超える価値があるのだからな。その後、
ต่อมาเขาก็มอบอุปกรณ์ตกปลาทั้งหมดให้กับฉัน
彼は釣り具一式を譲ってくれた。よかったら使ってくれとな。
และหวังว่าฉัน จะใช้มันให้ดี
ってことは、お前も釣りができるのか？
งั้นก็หมายความว่าคุณก็ตกปลาเป็นเหรอ
<laughs>
<laughs>
機会があれば腕比べしてもいいぞ。
ไว้มีโอกาสก็มาลองแข่งกันดิ เอาละ ขวดโหลเนี่ย
いろんな容器と薬があるぞ。
ตอนนี้มีขวดโหลและ potion เยอะแยะเลย
錬金術と関係したものかな。
เกี่ยวอะไรกับการเล่นแร่แปรธาตุหรือเปล่า
それは名園の主の儀式で使われる道具で、
ไม่ใช่อ่ะ มันคืออุปกรณ์พิธีกรรมของเจ้าแห่งลมราตรี
八神の国、そして
ปกติจะใช้เพื่อเสริมพลังในการสื่อสารกับอาณาจักรราตรีแล้วก็วายอปอะ
大霊との意思疎通を強めるためのものだ。イエマヤはその分野の専門家で、
เยมายา
私にいろいろと関連する知識を教えてくれた。
เยมายาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้และคอยสอนความรู้ให้ฉันหลายอย่างเลย
一見厳しそうな見た目をしていたが、実際はユーモアのある人だった。
แม้ว่าเขาจะดูเคร่งขรึมมากแต่จริงๆแล้วเป็นคนที่ตลกคนหนึ่งเลยเนี่ย
ただ、彼女の弟子がこれら伝統的な容器を受け継ぐのを拒んだらしい。
ที่เขามอบของพวกนี้ให้กับฉัน ก็เพราะลูกศิษย์ของเขารังเกียจขวดและโถเก่าๆพวกนี้
それで仕方なく私にくれたんだ。
ทำให้สืบทอดต่อไปไม่ได้
容器の中身はそれほど特別でもないが。
ส่วนของที่ใส่ไว้ข้างในก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอก
ああ、
อ้อ
真ん中の大きな容器は別だ。それは彼女が私のために送ってくれたものでな。
นอกจากขวดโหลใบใหญ่ที่อยู่ตรงกลางนั่น มันเป็นของที่เขาอยากมอบให้ฉันมากที่สุด
おお、きっとすごいものなんだな。
โอ้ฟังดูสุดยอดอะ
何なんだ？
มันคืออะไรเหล้าไงล่ะ
ぶどうジュースだ。
น้ำองุ่น
全然すごくないな。
โอ้จบกัน
そろそろ品質が落ち始めている頃かもしれないが、実に美味だぞ。
เฮ้ยอร่อยมากเลยนะ ถึงมันจะใกล้หมดอายุแล้วก็เถอะ อ๋อขวดโหลอยู่นู่น เยนซัน
持ち上げるときは気をつけて。
ต้องจับระวังเบาๆก่อนนะ อย่างเช่นแก้วใบนี้อะไรอะ
持ち上げるときは気を。
หนักออกมาหนักมากเลย วางเบาๆ เข็มขัดอะไรอะ
うわ、
อ๋อแก้วหยอกแก้วฮอนเนี่ยเหรอ
でっかいベルトだな。オイラの顔よりも大きいぞ。
เข็มขัดใหญ่มากใหญ่กว่าหัวฉันอีก
豊穣の国には
ผองสรรพสิ่งมีธรรมเนียมในการฝึกฝนร่างกายและแข่งขันความแข็งแกร่งนะ
体を鍛え力を競い合う風習がある。このベルトは
เข็มขัดเส้นนี้เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์แห่งเกียรติยศนะ
その栄誉を象徴するものの一つだ。
ได้เข็มขัดแชมป์มาจาก WWA
元は
เอ้ย WWE
二人でも持ち上げられないほど重いものだったらしい。
2024 เขาได้จากการโค้ดไลน์ใส่เรมิสเตริโอ
ベルトが象徴する栄誉を強調したかったのかもしれないな。
จนน็อกคาเวที ประเดี๋ยวจะเป็นเพราะต้องการเน้นภาพลักษณ์ให้หนักแน่นขึ้นอีก เข็มขัดเวอร์ชันดั้งเดิมก็เลยหนักมาก ถึงขนาดที่คนสองคนยังยกไม่ไหว อ้าว
ただ問題は、そのベルトをつけていると、
ปัญหาอยู่ที่ว่าเข็มขัดหนักขนาดนี้
いかにたくましい戦士であっても、
ต่อให้ผู้กล้าจอมพลังสามารถสวมใส่มันได้
重さにやられ、息が上がってしまうことだった。
มันก็จะถูกกดทับจนหายใจไม่ออกอยู่ดีอ่ะ
確かにそうだろうな。
ก็จริงอ่ะ
それで、このベルトの持ち主であるキテラは職人に頼み、
เพราะงั้น คิเทราผู้เป็นเจ้าของเข็มขัดเลยไปหาช่างฝีมือเพื่อทำเข็มขัดเลียนแบบที่เหมือนกันเป๊ะขึ้นมาเส้นหนึ่งแต่มีน้ำหนักเบามาก
同じ外観の軽い模造品を作ってもらった。君たちの目の前にあるのは模造品だ。
ซึ่งก็คือเส้นที่อยู่ตรงหน้าพวกเธอยังไงล่ะ
彼は訓練のたび、
ตอนฝึกซ้อมเนี่ยเขาจะใช้ของเลียนแบบมาเป็นอุปกรณ์ป้องกันตัวเพื่อปกป้องเอวของเขาไว้
この模造品を防具代わりにつけて腰を守っていた。
本当はそのベルトを自慢したいだけだったんじゃないか？
ที่จริงเขาก็แค่อยากจะพกติดตัวไว้ตลอดนะ จะได้อวดต่อหน้าคนอื่นมากกว่าละมั้ง ประมาณนั้นแหละ อ๋อเครื่องเล่นเพลงอยู่นี่นะ เฮ้ยอันนี้คือ
大きな武器があるぞ。
ที่นี่มีอาวุธอันเบิ่มอยู่เลยอ่ะเป็นของเผ่าไหนกันเนี่ย
これはどの部族のだ？
それは500年前の英雄、テノッチの武器だ。
นี่คืออาวุธของเทนอส
厳密に言うと、
ผู้กล้าเมื่อ 500 ปีก่อนน่ะ
彼はどの部族にも属していない。
จริงๆแล้วเขาไม่ได้เป็นคนของเผ่าไหนทั้งนั้นน่ะ
アビスの災いが起こる前に、
เพราะก่อนที่จะเกิดภัยพิบัติของอบิสเขาก็ถูกเนรเทศไปด้วยเหตุผลบางอย่างแล้วนะ
彼はある理由で追放されたのだ。
追放。
それはやむを得ない状況だった。
มันเป็นบทลงโทษที่จำเป็นต้องทำอ่ะแต่เขาก็ยอมรับบทลงโทษแบบนี้นะ
彼はその罰を受け入れ、しかるべき処遇だと納得した。
เขาคิดว่านี่เป็นจุดจบที่เขาสมควรได้รับ
その後、
แต่ในตอนที่อบิสบุกมาโจมตี
集落がアビスに襲われた際、諸部族は戦場で士気を奮い立たせる存在を必要とした。
แต่ละเผ่าต่างก็ต้องการพลังที่สามารถกระตุ้นจิตใจให้กล้าหาญขึ้น ถ้าจะพูดถึงคนที่ไม่เคยหวาดกลัวและไม่เคยถอยก็ต้องเป็นเขาอยู่แล้วล่ะ
敵にひるむことなく、勇敢に立ち向かう彼こそが、そして六部族を集結させ、
เขาได้รวบรวมเผ่าทั้งหกไว้ด้วยกัน
壮絶な戦いで素晴らしい功績を挙げたのだが、
และสร้างผลงานอันน่าทึ่งในสงครามครั้งใหญ่
すでに古名を失っていた彼は、
แต่พวกเขาได้สูญเสียนามโบราณไปแล้วดังนั้นหลังจากสงครามจบลง
その後に執り行われた反言の歌で帰ってくることはなかった。
แม้แต่เสาสแกนคืนวิญญาณก็ไม่อาจดึงเขากลับมาได้
戦いで犠牲になった無数の戦士や民衆と共に、
เขาจึงถูกฝังไว้ใต้ผืนดินของนาร์แลนด์พร้อมกับนักรบ
今もナタの大地に眠っている。
และพลเมืองที่สละชีวิตนับพันนับหมื่น
本当にすごい戦士だったみたいだな。
สุดยอด
ああ、今でもテノッチの物語は語り継がれているよ。
แม้แต่ตอนนี้เรื่องราวของเทนอสก็ยังเป็นที่รู้จักกันไปทั่ว ในนามผู้สร้างของ Minecraft ไม่ใช่ อันนั้นมันนอสเฉยๆ ฝั่งนู้นมีอะไรจ๊ะ อ้าวนั่งได้ด้วยเหรอ ทำไมมีแค่5เผ่า
この花はきれいに咲いていますね。
ดอกไม้นี่สวยจังเลยอย่าบอกนะว่าท่านเทพแห่งไฟคอยรดน้ำเป็นประจำอ่ะ
もしかしてエンジン様自ら水やりをするのですか？
この釣りかご、
ข้องใส่ปลาอันนี้อะ
この釣りかご、
ฉันรู้สึกว่ามันคุ้นๆอยู่นะ
見覚えがある。
ไม่คุ้นได้ไงเอามาจากหมู่บ้านแกทั้งนั้นเลย โย่ว่าไงน้อง ว่าไงน้อง น้องอยากจะเปิดศึกกับพี่อะ นี่หัวหน้าฟาทุย เฮ้ยอะไรอะ รูปอะไรวะ ต่อเลย เดี๋ยวยาว
粉塵はしばらく置いておく必要がある。
ยังต้องให้เวลาฝุ่นผงสงบอีกสักพักอะรออีกหน่อยแล้วกัน
もう少し待っていてくれ。さて、
หลังจากได้ชมแล้วรู้สึกยังไงบ้างล่ะ
一通り見た感想はどうだ？ナタの文化をより感じられただろうか。
ตอนนี้คงเข้าใจวัฒนธรรมของนาร์แลนด์ได้ชัดเจนขึ้นบ้างแล้วเนาะ
おう、どの記念品にも物語があるんだな。こうしてみると、中って本当にいろんなことを経験してきたみたいだ。
แล้วทำไมคอเจ๊แกเป็นเหลี่ยมอย่างนั้นวะ ของที่ระลึกแต่ละชิ้นต่างก็เป็นสัญลักษณ์ของเรื่องราวอะแบบนี้แสดงว่านาร์แลนด์เคยผ่านเรื่องราวมามากมายเลยสิ
お守りを見るとアテアの言葉を思い出すし、
พอเห็นเครื่องรางก็นึกถึงคำพูดของอาเตี๋ยขึ้นมา
お前にとって
สำหรับคุณแล้วอะสิ่งของทุกอย่างล้วนเป็นของที่สามารถปลุกความทรงจำ
ここにあるものはどれも特別な思い出を呼び起こしてくれるものなんだろう。
ที่พิเศษได้สินะ
ああ、そうだ。
ใช่
そしてこれら記念品の役割は、
จริงๆแล้วประโยชน์ของ
各部族に伝わる古名と似ている。
โยไอติมกิ้งกิ้งกิ้ง ของที่ระลึกก็คล้ายกับนามโบราณที่สืบทอดกันมาในเผ่าต่างๆนั่นแหละ
我々に時間の真の姿を見せてくれるのだ。
ซึ่งก็คือการแสดงให้เราเห็นรูปแบบที่แท้จริงของกาลเวลา
時間の姿？
我々は時間を一本の線とし、それに沿って進むことしかできないと直感的に捉えている。過去を変えることも、未来を予知することもできない。
จากการรับรู้ของเรากาลเวลาเป็นเส้นตรงและเราทำได้แค่เดินหน้าไปข้างหน้า ไม่สามารถเปลี่ยนอดีตและไม่สามารถคาดเดาอนาคตได้
だが、もう一つ別の解釈が存在する。
แต่ยังมีคำอธิบายอีกอย่างหนึ่งนะ
私が思うに、
ที่ฉันคิดว่าใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากกว่าอดีตปัจจุบันและอนาคต
こちらの方がより真実に近い。過去、現在、未来、すべてが同時に存在しているのだ。
คิดอะไร มีอะไร คงอยู่พร้อมกัน
同時に存在？
หมายความว่าไงวะไม่เข้าใจ
何言ってるんだ？
何言ってるんだ
ふん。言い方を変えよう。
เอาแบบนี้ละกัน
君たちが旅の終点にたどり着いたとき、
สมมติวันหนึ่งพวกเธอเดินทางไปถึงปลายทางแล้วเนี่ย
どの国での経験が最も重要だったと思うだろうか。
พวกเธอคิดว่าประสบการณ์ของประเทศไหนสำคัญที่สุดล่ะ แน่นอนว่าสำคัญทั้งหมดไง
そう。
ใช่
終点にたどり着いても、
แม้ว่าพวกเธอจะมาถึงจุดหมายแล้วแต่เรื่องราวที่พวกเธอ
旅で経験したことは消えない。ただ君たちの経験や見聞に変わっただけだ。
ได้พบเจอระหว่างทางก็ไม่ได้หายไป แต่ว่ากลายเป็นประสบการณ์และความรู้ของพวกเธอก็เท่านั้น
そのうちの一つでも欠ければ、
ถ้า ขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปพวกเธออาจจะตัดสินใจไม่เหมือนเดิม
君たちは別の選択を取り、全く異なる終点へとたどり着くことになるかもしれない。
หรือไม่ก็ไปถึงจุดหมายที่แตกต่างกันไปคนละขั้วเลยก็ได้
一方、まだ訪れていない未来にも同じことが言える。
ในทางกลับกันเนี่ย อนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้นก็เหมือนกัน
現実になってはいないが、
มันยังไม่เกิดขึ้นแต่มันยังคงอยู่
それはすでに存在しているものであり、
เพียงแต่พวกเราไม่มีวิธีสัมผัสมันก็เท่านั้น
無論、一部の優れたものは未来を予知できる。
แน่นอนว่า
彼らはそれを
มีคนเก่งๆที่สามารถทำนายอนาคตได้
運命と称するのだが、
พวกเขาเรียกมันว่าโชคชะตานะ
こっちの概念なら馴染みがあるのではないだろうか。
แนวคิดนี้คงไม่ใช่สิ่งแปลกใหม่สำหรับพวกเธอหร
そう言われると確かに理解しやすいな。まだ起きてないのにすでに存在してるってことか。
ก็ดูสมเหตุสมผลดีนะ ทั้งที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นแต่ก็คงอยู่แล้ว
人間は
มนุษย์น่ะถนัดแค่การรับรู้ปัจจุบันนะ
現在を感じることにしか長けておらず、
แต่ก็กลับหลงลืมอดีต
過去をすぐ忘れ、
แล้วก็มองข้ามอนาคตด้วย
未来をないがしろにしてしまう。
เพราะงั้นนามโบราณได้บันทึกอดีตเอาไว้
ああ、
อ้าว
そして、非化聖夜の巡礼と
ส่วนจารึกเพลิงศักดิ์สิทธิ์หวนคืน
旅順者の戦争が未来を示してくれる。
และสงครามผู้พิทักษ์ราตรีเนี่ย ได้นำไปสู่อนาคต
別の時空のナタ人が団結することで、
ชาวนัทแลนด์ที่มาจากช่วงเวลาที่แตกต่างกันต้องสามัคคีกัน
アビスのような難敵にも立ち向かえるのだ。
ถึงจะต่อกรกับศัตรูที่ร้ายกาจอย่างอบิดได้
初代猿人は
ต้องชื่นชมถึง
どれほどの先見の明を持ち、
วิสัยทัศน์ของเทพแห่งไฟรุ่นแรกเลย
このようなルールを作り上げたのか。
ที่สามารถสร้างกฎแบบนี้ขึ้นมาได้
頭が下がるばかりだな。
เขาสร้างกฎนี้ขึ้นมาเหรอ
あ、初代猿人も
ใช่
かつて人間だった。
เทพแห่งไฟรุ่นแรกก็เป็นมนุษย์เหมือนกันนะ
大きな力こそ持ち合わせていなかったが、
ตอนแรกก็ไม่ได้มีความสามารถแบบนี้หรอกนะแต่เขาใช้บัลลังก์เทพเพื่อยืมพลังจากสวรรค์และสร้างกฎของนัทแลนด์ขึ้นมา
カムクラを利用することで天空から力を借り受け、ナタのルールを作った。このルールがあったからこそ、ナタの人々は誰もが神になりうるのだ。
เพราะมีกฎนี้ชาวนัทแลนด์ทั่วไปจึงสามารถกลายเป็นเทพได้
非化聖夜の巡礼で選ばれた最強の者が、
ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด ที่ได้รับการคัดเลือกจากจารึกเพลิงศักดิ์สิทธิ์หวนคืน
カムクラにつく栄誉を授かった瞬間、
เมื่อได้ขึ้นสู่บัลลังก์เทพจะสามารถปลุกเปลวไฟในร่างกายให้ตื่นขึ้นมาได้
その身に烈炎が覚醒する。また同時に、ナタに関する様々な知識や記憶を得るのだ。
นอกจากนี้เรายังจะได้รับความรู้และความทรงจำมากมายเกี่ยวกับนัทแลนด์
先ほど君たちに教えた内容も、聖火から学んだものになる。
เรื่องที่ฉันเล่าให้พวกเธอฟังเนี่ย ฉันก็เรียนรู้มาจากเพลิงศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละ
なるほどな。
งี้นี่เอง
カムクラとルールの力か。
พลังของบัลลังก์เทพและกฎสินะ
あれ？これって家族の絵か？
อ๋อกระตุกกระตุกตุกมันกระตุก นี่มันพลังครอบครัวไอ้นี่มันภาพครอบครัวเหรอ
ん？
อืม
ああ。私の父と母、
ใช่
そして妹と私たち二人で飼っていた古竜だ。
พ่อกับแม่ของฉันแล้วก็มีน้องสาวกับซูเรียนน้อยที่เราเลี้ยงกันสองคนนะ
父の革鎧から一部を切り取りキャンバスにし、
ตอนนี้ฉันเอาเศษจากเกราะหนังของพ่อมาทำเป็นเสื้อผ้าผืน
腕のいい画家に描いてもらったものだよ。
เป็นผืนผ้าใบ แล้วก็เชิญจิตรกรเก่งๆมาวาดให้
かわいい妹さんだな。
น้องสาวคุณน่ารักมากเลยอะ
お前とすっごく
ดูเหมือนพวกคุณจะสนิทกันมากอะเนี่ย
仲が良さそうだぞ。ひひ。神になる前はただの
ก่อนที่เทพเจ้าจะได้เป็นเทพเจ้าเนี่ย
人間だったって聞いたときは
ก็เป็นแค่มนุษย์ธรรมดา
想像できなかったけど、この絵
ก่อนหน้านี้ฉันนึกภาพไม่ออกเลยอะ
を見ると納得だな。
จนได้มาเห็นภาพนี้แล้วนะ
見た感じ、どこにでもいそうな人って感じがするけど。
ก่อนจะกลายเป็นเทพ คุณก็ไม่ได้ดูเก่งอะไร อุ๊ย ฉันพูดได้ไหมเนี่ย
こんなこと言っちゃまずかったか。
มันโดนประหารแน่งานเนี่ย
今さら聞いたところで
พูดออกมาขนาดนี้แล้วยังจะมาถาม
手遅れだぞ。
เรียบร้อย
ごめつい口が滑って。
ขอโทษขอโทษแต่ฉันทำงานไวกว่าสมองนะอ้าวโดน
<laughs> 冗談だ。
โหล้อเล่นนะ
このくらいのことで怒るわけがないだろう。
ฉันจะโกรธเพราะเรื่องแค่นี้ได้ยังไงแล้ว
他人にどう評されようと、
ไม่ว่าคนอื่นจะวิจารณ์ยังไง
これは私の過去だ。
นี่ก็เป็นอดีตนะ เป็นสมบัติล้ำค่าของฉันน่ะ
私にとってかけがえのない宝であり、いつ何時も誇りに思っている。
และฉันก็ภูมิใจมันทุกวินาทีเลย นี่คอเจ๊ที่คอเจ๊ ตรงต้นคอตรงกลางโรคกระเดือกมันเป็นเหลี่ยมๆดำๆเหมือน creeper เลย creeper โอ้เมน
人が神になろうと、家族とのつながりを断つことはない。
ต่อให้กลายเป็นเทพเจ้าแต่เราก็จะไม่ตัดขาดความสัมพันธ์กับครอบครัวหรอก
ただまあ、忙しさのあまり避ける時間が減るのは事実だが。
แค่ปกติจะยุ่งกว่าเดิม จนไม่มีเวลาดูแลพวกเขาเท่านั้นเอง
父は肉を煮込んだ料理が得意でな。
พ่อฉันทำเนื้อตุ๋นเก่งสุดๆน้องสาวฉันชอบเอาหม้อใบเบิ่มใส่เนื้อตุ๋นแล้วมาหาฉัน
妹はそれをよそった食器を手によく私のところに来ていた。そして、共に絨毯の上に座って食べるのだ。
แล้วพวกเราก็นั่งกินข้าวด้วยกันบนผ้าปู อ๋อผมนี่ได้พ่อก็ได้แม่มาเลยเนาะ พี่สาวจะได้แม่เยอะกว่าน้องสาวได้พ่อเยอะกว่า
だがある日、ドアを閉め忘れ、
แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งประตูไม่ปิดสนิท
古竜たちが入ってきてしまったことがある。
ประตูไม่ได้ปิดสนิท
そして、食器をひっくり返してしまった。
เจ้าซูเรียนน้อยก็เลยบุกเข้ามาแล้วก็ชนหม้อล้ม
すると妹は大泣き。
น้องสาวฉันร้องไห้ฮือ
そのいたずらっ子どもは肉を食べようとする手を止め、
ตอนแรกเจ้าตัวป่วนสองตัวนั้นกำลังจะกินเนื้อแล้ว
身じろぎ一つできなくなっていた。
แต่พอเห็นน้องสาวฉันร้องไห้จู่ๆพวกมันก็ไม่กล้าขยับเลย
床に伏せたままシュンとする姿を目にしたら、どうにも叱責できなくてな。
ต่อมาพวกมันก็นอนลงบนพื้นอย่างน่าสงสาร
代わりに
ฉันนั่งโกรธและทำอะไรไม่ถูกอ่ะ
妹を慰めるのに手を尽くしたよ。
สุดท้ายก็ทำได้แค่ปล่อยไปแล้วก็พยายามปลอบใจน้องสาว
へえ。
เหลือเชื่อ เทพแห่งไฟใจดีกับซูเรียนขนาดนี้เลยเหรอ
家族とはそういうものだろう。
ก็เป็นครอบครัวนี่เนาะ
過去の微笑ましいエピソードの一つだ。
ครอบครัวก็แบบนี้แหละ ฉันกลับรู้สึกว่าเป็นเรื่องราวในอดีตที่สนุกมากเลย
こういった経験をしてきたからこそ、
เพราะมีประสิทธิภาพแบบนี้
ナタを守るとは一体何を守ることなのかを
ฉันถึงสามารถจำได้ตลอดเวลา
ひとときも忘れずにいられる。
ว่าการปกป้องนาร์แลนด์คือการปกป้องอะไรกันแน่
それからどうなったんだ？
และหลังจากนั้นล่ะ
この絵って結構年季が入ってるし、
ภาพนี้ดูเก่ามากเลยอ่ะ
妹さんはもう大人になってるんだろ？
ตอนนี้เขาน่าจะโตแล้วมั้ง
確か建築家と芸術家になったはずだ。
ตอนนี้น่าจะตายแล้วมั้งมา 500 ปีแล้วนี่
数多くの建築物を手掛け、
ฉันจำได้นะว่าน่าจะเป็นสถาปนิกและศิลปินน่ะ
様々な芸術作品を生み出したと。
เขาสร้างบ้านหลายหลังและสร้างผลงานศิลปะสวยๆเยอะมากเลย
その話はまたの機会としよう。粉塵の準備が整った。
ฮะ อย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องนี้เลย ฝุ่นผงสงบลงแล้ว
そろそろ始められる。
พวกเราเริ่มกันเถอะ
イアンサ、ムアラニ、チャスカ、
เอียนซานมัวรานิชัสกะ
来てくれ。
มาทางนี้หน่อย
孔明を置いたらすぐに始めよう。
พวกเธอเอานามโบราณใส่เข้าไปนะพวกเราจะเริ่มกันละ โอเค งั้นเดี๋ยว part นี้ผมขอตัดสั้นหน่อยนะครับพอดีว่าเดี๋ยวจะแยกเป็น part ไปเดี๋ยวเราจะไปบวกกันละ โอเค